คัดมาแล้ว สาม ตลาดปลาที่ชอบที่สุดในญี่ปุ่น ตั้งแต่เหนือจรดใต้ ของสดของเด็ดที่จะต้องไปให้ได้สักครั้งโดโมโนโมสวัสดีค่ะทุกคน เราชื่อกิ๊กจากช่องกินอยู่ดีนะคะ เราไปเริ่มกันที่เหนือสุดตลาดวาโช อยู่ที่เมืองคุชิโร่ฮอกไกโด ที่นี่ถือเป็นครัวของคุชิโร่บอกเลยอาหารทะเลสดเวอร์ ทั้งปู หอยปลา ไข่หอยเม่นราคาหลักร้อย และไฮไลท์ของที่นี่ปูทั้งตัว สองร้อย ก็กินได้แล้ว และยังสามารถซื้อข้าว ไปเลือกซื้อซาชิมิได้ทั่วตลาด ฟินแบบ ดี ไอ วาย ในราคาสบายกระเป๋า ลงมาโซนกลางของญี่ปุ่นต้องที่นันกิชิราฮามะโทเลโทเลอิจิบะ อยู่ที่วากายาม่าจากสนามบินโอซาก้าหนึ่งชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้ว เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในย่านคันไซ มีซีฟู้ดสดๆ ร้านอาหาร ร้านบาร์บีคิว และที่สำคัญยังมีโชว์แล่ปลามากุโระสดๆ ของฝากท้องถิ่นเหมาะกับสายกินและสายช็อปปิดท้ายไปที่ตลาดใต้สุด
โทมาริ อิยูมาจิ
ตลาดปลาทะเลใต้ สีสันสดใส และที่สำคัญยังมีปลาหายากอยู่เยอะมาก ที่นี่ของโคตรถูก มีโซนให้ซื้อกลับ และโซนที่สามารถกินได้ทันที ใครอยากลองซีฟู้ดรสชาติอร่อย สไตล์โอกินาวาแท้ๆต้องมาที่นี่ ใครมีแผนไปเที่ยวญี่ปุ่น อย่าลืมเซฟคลิปนี้เก็บไว้ เรารวม สาม ตลาดที่คัดมาจากทั่วญี่ปุ่นให้แล้ว แต่ข้อมูลดีๆในญี่ปุ่นยังมีมากมาย ฝากทุกคนติดตามช่องกินอยู่ดีด้วยนะคะ